กองทัพภาคที่ 2 ได้ประกอบพิธีมหาพุทธาภิเษกและพิธีทอดผ้าป่าสามัคคี เพื่อสมทบทุนสร้างสมเด็จพระพุทธมหาจักรพรรดินำไปประดิษฐานที่วัดป่าศรีคุณาราม จังหวัดอุดรธานีค่ะ บรรยากาศที่สโมสรร่วมเริงชัย กองทัพภาคที่ 2 ค่ายสุรนารี จังหวัดนครราชสีมา พลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่ 2 เป็นประธานฝ่ายฆราวาสประกอบพิธีพุทธาภิเษกและพิธีทอดผ้าป่าสามัคคี เพื่อสมทบทุนสร้างสมเด็จพระพุทธมหาจักรพรรดิหรือหลวงพ่อใหญ่โชคดี ขนาดหน้าตักกว้าง 7 เมตร สูง 9 เมตร เพื่อนำไปประดิษฐานที่วัดป่าศรีคุณาราม อำเภอกู่แก้ว จังหวัดอุดรธานี เพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้กราบไหว้สักการะ โดยมีหลวงปู่ศิราสิริจันโทหรือพระราชวัชรธรรมโสพลเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ นอกจากนั้นยังได้ปลุกเสกเหรียญเนื้อนวะและเหรียญเนื้อทองแดง มอบให้กับผู้มีจิตศรัทธาที่เดินทางมาทอดผ้าป่าในครั้งนี้อีกด้วยค่ะ สำหรับวัตถุประสงค์ของการก่อสร้างพระพุทธรูปองค์ดังกล่าวนั้น เพื่อเป็นการสืบทอดสัญลักษณ์ของพระพุทธศาสนา และเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจให้กับประชาชนและผู้เกี่ยวข้อง ตลอดจนเพื่อเป็นสัญลักษณ์ในการทำคุณงามความดี เป็นเครื่องเตือนสติให้กระทำแต่ความดีอยู่เสมอค่ะ